คนที่มีอาการปวดที่บริเวณข้อต่อกระเบนเหน็บกับอุ้งเชิงกรานนะครับ คือข้อต่อตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะเขาจะปวดที่บริเวณนี้อย่างเดียวเลยครับ แล้วก็จะปวดลึกๆอยู่ข้างใน สาเหตุมันมาจากการที่ข้อต่อตรงนี้มันเคลื่อนตัว อาจจะเกิดกับคนที่ชอบนั่งขาไขว่ห้างนะครับ คือเอาขาไขว่ห้างในลักษณะนี้ใครที่แบบนั่งอยู่แล้วขาไขว่ห้างข้างเดียว ก็จะทำให้มีอาการปวดที่บริเวณข้อต่อกระเบนเหน็บนี้ได้ครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ในกรณีที่เอากระเป๋าตังค์ใบใหญ่ๆอ่ะสอดเข้าไปผู้ชายใช่ไหมนั่งแล้วก็นั่งทับกระเป๋าตังค์นะครับ มันจะทำให้การลงน้ำหนักของสะโพกมันไม่เท่ากัน ก็จะทำให้ข้อต่อมันเคลื่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้มีอาการปวดกระเบนเหน็บนี้ได้ ซึ่งพบได้บ่อยเลยนะในคนที่มีอาการปวดหลังนะครับ คือคนที่ปวดหลังจะบอกไม่ถูกหรอกครับว่าปวดบริเวณไหน แต่คนที่มีปัญหาเรื่องกระเบนเหน็บเคลื่อน หรือว่าปวดที่บริเวณข้อกระเบนเหน็บเนี่ยเจอในกลุ่มคนกลุ่มที่มีอาการปวดหลังค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการแก้อาการปวดหลังส่วนล่างที่มาจากกระเบนเหน็บแบบนี้กันครับสำหรับท่าที่1นะครับให้เรานะครับนอนลงไปเลยนะครับ แล้วชันเข่าขึ้นมาในลักษณะนี้ครับ แล้วกอดเข่าเข้าหาหน้าอกเรานะครับ กอดค้างครับ นับ1ถึง20นะครับทำ3ถึง5รอบนะครับ กอดเข่าสองข้างเลย สำหรับท่าที่2นะครับให้เราชันเข่าขึ้นมาในลักษณะนี้ เอาขาข้างที่เรามีอาการปวดนะครับไขว้ในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ใช้มือนะครับ จับที่หัวเข่าแล้วดึงเข้าหา หัวไหล่ด้านตรงข้าม ค้างไว้นับ1ถึง20ครับ ทำ3ถึง5รอบเหมือนกันนะครับ สำหรับท่าที่3นะครับให้เรานะครับชันเข่าขึ้นมาข้างที่มีอาการปวดนะขึ้นมาในลักษณะแล้วใช้มือด้านตรงข้ามนะครับ จับขานะครับ แล้วก็บิดขาไปด้านตรงข้ามเลย พร้อมกับมืออีกข้างเหยียดไปเล่นตรงข้ามสุดเลยนะครับ ค้างไว้ นับ1ถึง20ครับ ทำ3ถึง5รอบเหมือนกันนะครับ เวลาทำเราทำทั้งสองขาเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเพิ่มความแข็งแรงที่บริเวณสะโพกนะ โดยการทำงี้ครับงอเข่าขึ้นชันเข่าขึ้นในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วยกก้นขึ้นครับ ค้างไว้นับ1ถึง5นะครับ แล้วก็วางลง 10 ครั้งเป็น 1 เซตทำเซตถึง 2 เซตนะครับ เราจะเพิ่มความยากโดยการยกขาข้างหนึ่งขึ้นในลักษณะนี้ครับ แล้วใช้เน้นข้างที่มีอาการปวดนะ ยกขาขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็วางลง ค้างไว้นับ1ถึง3แล้วก็วางลง นะครับ 10 ครั้งเป็น 1 เซต ท่าสุดท้ายนะครับให้เรานะคุกเข่าในลักษณะนี้เอาขาข้างที่เรามีอาการปวดนะครับเหยียดขึ้นไปในลักษณะนี้ครับตั้งฉากนะครับแล้วก็ยกก้นขึ้นไปข้างหลัง สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแล้วก็วางลงกลับมาตรง10 ครั้งเป็น1เซตครับขึ้นไปนับ1 2 3วางลง2จำนวนการออกกำลังกายท่าท้ายๆนะครับเป็นท่าเพิ่มความแข็งแรงเนาะเราค่อยๆใส่จำนวนครั้งมากขึ้นแล้วก็ความหนักค่อยๆทำมากขึ้นอย่าเพิ่งไปทำแบบหักโหมหรือว่าทำในช่วงที่มีอาการปวดมากๆนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดระบมเกิดอักเสบมากขึ้นก็ได้สำหรับอาการพวกนี้ถ้าใครที่ทำแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นแนะนำให้ปรึกษานักกายภาพบำบัดนะครับส่วนท่านใดที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับในบัณฑิตกายภาพครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ